แจกสูตรเมนูแกงคั่วกระดูกหมูค่ะ แกงคั่วเข้มข้นรสชาติเผ็ดแซ่บกินกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าฟินมาก วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะทำได้ทุกบ้านอย่างแน่นอน กดแชร์สูตรไว้ลองทำกันได้เลย มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกระดูกหมูค่ะ ได้มาแล้วหั่นตามร่องกระดูกให้เป็นชิ้นๆเลยนะ เจ๊หมูแนะนำให้เลือกกระดูกหมูที่ชิ้นมีขนาดขนานเท่าๆกันทั้งเส้น สีชมพูอ่อนๆ ไม่มีสีเขียว ไม่มีสีดำ เพื่อที่เราจะได้กระดูกหมูที่สดไม่มีกลิ่นเหม็นคาวนั่นเองค่ะ หั่นจนเรียบร้อยแล้วไปที่ขั้นตอนต่อไป ใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกแดงจินดา โขลกให้พอหยาบ เท่านี้ก็เรียบร้อยเตรียมไปแกงกันเลย ขั้นตอนการแกง เทน้ำมันลงในกระทะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนใส่ส่วนผสมที่โขลกเมื่อครู่ลงไป ผัดให้เกิดกลิ่นหอมและกระเทียมเริ่มเหลืองสักเล็กน้อย จากนั้นใส่พริกแกงเผ็ด ผัดให้พริกแกงเผ็ดแตกตัวเลยนะจ๊ะ เมื่อแตกตัวกลิ่นฉุนไปทั่วบ้านก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่กระดูกหมูลงไป ผัดให้กระดูกหมูสุกเล็กน้อย เมื่อกระดูกหมูเริ่มสุกดีแล้วเทน้ำลงไปให้พอท่วม เพื่อละลายพริกแกงนะจ๊ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผัดส่วนผสมให้น้ำตาลปี๊บละลาย เมื่อละลายดีแล้วเทกะทิลงไปค่ะ ใส่พริกแห้ง ฉีกใบมะกรูดลงไป จากนั้นผัดให้ผักต่างๆสุกได้เลย กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยทุกคน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเตรียมไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า ค่อยๆตักลงในถ้วยเลยนะ กลิ่นหอมน่าทานมาก เป็นพริกแกงที่เข้มข้นสุดๆเลยค่ะ พร้อมทานกับเมนูแกงคั่วกระดูกหมู สีสันจัดจ้านมาก เตรียมข้าวสวยมากินพร้อมได้เลยนะ แล้วอย่าลืมกดแชร์สูตรเจ๊หมูไว้ดูกันด้วยจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ